สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เจ๊ต้อยสวัสดีวันสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะ วันปีใหม่ไทย ขอให้สู่ผู้สู่คน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้เมนูวันสงกรานต์ เจ๊ต้อยพามากินเมี่ยงปลาทูจ้ะพี่น้องจ๋า เมี่ยงปลาทูจ้ะ มีแต่โตใหญ่ๆ จ้ะ เมี่ยงปลาทู ได้ข้าวปุ้น น้ำแจ่วเจ๊ต้อยข้นๆ เลยค่ะ ข้นๆ เลย เจ๊ต้อยอันนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้นๆ เลยค่ะ เห็นกันบ่จ้ะ เจ๊ต้อยตำพริกกระเทียม ถั่วตัด แล้วก็เป็นถั่วขั่วเนาะจ้ะเนาะ ผักกะหลายอย่างคือเก่าค่ะมื้อนี้ ผักกะเน้นเป็นผักกรอบเนาะจ้ะเนาะ เอามาห่อเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ปลาทู ปลาทูมีแต่โตใหญ่ๆ ค่ะ เจ๊ต้อยได้ปลาทูมามีแต่โตใหญ่ๆ เลย ห่อเลยค่ะ เสียงดังแน่เด้อจ้ะ ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดบ้าน คนๆ เลยจ้ะ เนื้อตุ้ยๆ จ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะ ได้สามรสแล้ว หัวมันจ้ะ ลองห่อกับผักอีเลิศเบิ่งจ้ะ กินอยู่เฮือนคือเก่าค่ะ สีโบเจ๊ต้อยจ้ะ เข้ากับสีเสื้อบ่จ้ะ อิจฉาคนได้เมือบ้านจ้ะ รดน้ำดำหัวพ่อแม่เนาะจ้ะเนาะ วันสงกรานต์ มันตอนปลาทูจ้ะ เมนูวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ ใส่หลายๆจ้ะ น้ำจิ้มใส่หลายๆ ค่อยสิแซ่บ ต้นหอมเอาใส่ทีหลังค่ะ คำมันใหญ่ เมนูวันสงกรานต์เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กิน พี่น้องได้หยังน้อจ้ะน้อ ได้หยังกินเนาะจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ เจ๊ต้อยก็จักสิไปไสค่ะ ไปน้ำตกบ่มื้อนี้ เที่ยวน้ำตกบ่จ้ะ ฮ้อนๆจังซี่เนาะจ้ะ ฮ้อนขึ้นนับมื้อจ้ะ กินมุมกินม้ามเนี่ยค่ะ ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ กินเมี่ยงมันต้องคำใหญ่ค่ะ คำตาสวด แซ่บแฮงจ้ะ เมี่ยงเมนูนี่สิเฮ็ดหลายมื้อแล้วจ้ะ ใส่น้ำจิ้มหลายๆค่ะ ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ ข้าวปุ้นใส่จ้ะ ไผกินข้าวกินน้ำบ่แซ่บก็มาเบิ่งเจ๊ต้อยกินเด้อจ้ะเด้อ หิวเลยล่ะจ้ะ น้ำจิ้มถั่วมันจ้ะ มันนั่งเหนียวตุยตุยจ้ะ น้ำจิ้มเจ๊ต้อยบ่ใส่บักนาวเด้อจ้ะ เจ๊ต้อยจะใส่เป็นน้ำบักขามเปียก เจ๊ต้อยว่ามันส้ม ส้มปุยลุยอะค่ะ ส้มแซ่บอะจ้ะ มันบ่ส้ม ส้มจี๊ดคือบักนาวนะจ้ะ ความมักแต่ละคนบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เอาผักมาหลายค่ะ มันจะได้เป็นตาเบิ่ง ปลาทูก็ทอดมาหลายๆ มันจะได้เบิ่งน่ากินเนาะจ้ะเนาะ ปลาทูเบิดสองโตจ้ะ จักคำก่อน อิ่มแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังแซ่บ ปลาทูมีฮอดไข่จ้ะ คำนี้เอาไข่ปลาทูเนาะจ้ะ โปมๆ จ้ะ น้ำจิ้มหลายค่ะ บ่ต้องย้านเบิด เมี่ยงปลาทูจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เจ๊ต้อยก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์อีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้สู่คนมีความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อ เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่เด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันถ้วนหน้า คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ